เขาคลังนอก เขาคลังนอกตั้งอยู่นอกเมืองศรีเทพทางด้านทิศเหนือ ห่างออกไประยะทางราว สอง กิโลเมตร ในพื้นที่บ้านสับปรือ องค์สถูปประธานประกอบด้วยส่วนฐานขนาดใหญ่ก่อด้วยศิลาแลง ผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดความกว้างด้านละ หกสิบสี่ เมตร และความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร ลักษณะเป็นฐานสองชั้นลดหลั่นประดับด้วยชุดลวดบัวเรียบง่าย ที่แสดงให้เห็นลักษณะของศิลปะทวารวดี ที่มุมแต่ละชั้นน่าจะประดับด้วยเจดีย์ประจำมุม โดยรอบฐานแต่ละชั้นมีการยกกระเปาะหรือยกเกตเป็นระยะเรียงรายตกแต่งด้วยรูปอาคารจำลอง ซึ่งนับว่าเป็นลักษณะพิเศษ มีบันไดที่บริเวณกึ่งทางด้านของทุกด้าน ลักษณะบันไดมีผนังสูง หลักฐานจากการขุดแต่งทางโบราณคดีพบว่าในระยะสุดท้ายใช้บันไดทางด้านทิศตะวันตกเป็นทางขึ้นสู่องค์เจดีย์ทางด้านบน ส่วนบันไดด้านอื่นถูกก่อปิดทับด้วยผนังสูง ซึ่งอาจจะประดิษฐานพระพุทธรูปทางด้านหน้า ส่วนองค์เจดีย์ที่อยู่ด้านบนมีสภาพปรักหักพัง เหลือเพียงส่วนฐานสี่เหลี่ยมก่อด้วยอิฐ มีหลุมเสาอยู่โดยรอบ คล้ายกับเป็นเสาของหลังคา คุมลานประทักษิณรอบองค์เจดีย์ นอกจากนี้ยังพบฐานสถูปเจดีย์ขนาดเล็ก ตั้งอยู่ตามแนวแกนทิศ และฐานอาคารขนาดเล็กก่อด้วยอิฐและศิลาแลงอีกหลายหลัง จากลักษณะทางสถาปัตยกรรมและโบราณวัตถุที่พบ สันนิษฐานได้ว่าเขาคลังนอกเป็นสถูปเจดีย์ทางพุทธศาสนาที่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่